กจากโต๊ะของโคฮานะ แต่ทำให้เธอตื่นขึ้นทันที มือปีศาจข้างหนึ่งค่อยๆยื่นออกมาจากโต๊ะ ในทันทีนั้นก็พันรอบตัวสาวน้อย นักศึกษาหญิงที่อยู่ข้างๆเห็นฉากนี้ก็หน้าซีดไปเลย ปีศาจนี้พันแน่นอยู่ที่ตัวสาวน้อย แต่สาวน้อยกลับไม่รู้สึกอะไรเลย มิโกะที่ไม่มีเวลาคิดมากผลักโต๊ะออก หลอกว่าเวียนหัวนิดหน่อย ให้โคฮานะไปห้องพยาบาลด้วย ในขณะนั้นปีศาจในโต๊ะเรียนค่อยๆโผล่ออกมา มิโกะเห็นดังนั้นจึงรีบพาโคฮานะวิ่งหนี การถูกปีศาจแบบนี้รบกวนไม่ใช่เรื่องดีเลย แต่ไม่นานเธอก็รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ปีศาจนั้นไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ได้กอดโคฮานะแน่นอยู่แล้ว คนจะวิ่งหนีปีศาจได้ยังไงกัน ในห้องพยาบาลโคฮานะเล่นกับหูฟังอย่างอยากรู้อยากเห็น ส่วนมิโกะที่อยู่ข้างๆกลับคิดว่าจะช่วยโคฮานะให้พ้นจากปีศาจนี้ได้อย่างไร แอลกอฮอล์บนโต๊ะดึงดูดความสนใจของเธอ แอลกอฮอล์อาจจะสามารถจัดการกับปีศาจได้ มิโกะบอกโคฮานะว่าอาจมีไวรัสอยู่บนหูฟัง โคฮานะได้ยินแล้วรีบโยนหูฟังทิ้งและให้มิโกะช่วยทำความสะอาด ส่วนมิโกะนั้นจู่ๆก็ใช้แอลกอฮอล์ฉีดใส่โคฮานะอย่างบ้าคลั่ง โคฮานะตกใจจากการกระทำของมิโกะจึงหันหลังกลับทันที ในขณะเดียวกันปีศาจก็สัมผัสกับแอลกอฮอล์ที่อยู่บนตัวเธอ หลังจากนั้นปีศาจก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรงโดยไม่สามารถควบคุมได้ มิโกะยังคิดว่าแอลกอฮอล์เป็นสาเหตุ แต่ในวินาทีถัดมา หัวหนึ่งค่อยๆโผล่ออกมาจากด้านหลังโคฮานะ มิโกะที่เห็นสถานการณ์นี้ถึงกับช็อก ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องยุ่งเหยิงแบบนี้ ยังทำให้หัวของปีศาจโผล่ออกมา ขณะนั้นโคฮานะก็คิดจะใช้หูฟังตรวจชีพจรของมิโกะ มิโกะได้ยินแล้วตกใจถอยหลังไปหลายก้าว เธอไม่อยากมีการสัมผัสใกล้ชิดกับปีศาจนี้ แต่โคฮานะที่ไม่รู้เรื่องกลับเดินเข้ามาหาเธอทีละก้าว ปีศาจเริ่มสนใจมิโกะ ยืดคอเอาหัวไปข้างหน้าเพื่อมองมิโกะ มือปีศาจสี่ข้างเริ่มขยับอย่างกระตือรือร้น มิโกะเห็นดังนั้นจึงต้องหลับตาและอดทนเงียบๆ ถ้าปีศาจรู้ว่าเธอมองเห็นมันเธออาจจะถูกกินทันที ขณะที่ปีศาจกำลังจะเข้ามาสิงร่างมิโกะ พวกเธอสองคนเล่นกันสนุกดีนะ คุณครูมิคุ ขอโทษที่รบกวน การมาถึงอย่างกระทันหันของคุณครูช่วยชีวิตมิโกะไว้ มิโกะไม่มีวิธีจัดการกับปีศาจเลย ในขณะนั้นเธอได้แต่ภาวนาเงียบๆให้คุณครู หลังเลิกเรียนมิโกะตั้งใจจะซื้อโดนัทลูกประคำเพื่อคลายเครียด ขณะนั้นโคฮานะที่อยู่ข้างๆถามมิโกะว่าทำไมไม่มาเข้าคิว มิโกะได้ยินแล้วก็ชะงักไปทันที เธอค่อยๆหันไป เธอมาอยู่ในแถวของปีศาจ โคฮานะดึงเธอกลับมาอย่างรวดเร็ว ยังดูอยู่ว่าเดินไปอย่างเพลินกับการเล่นมือถือ และในขณะนั้น ที่ปลายแถวของปีศาจมีคางคกตัวหนึ่งกำลังทานบุฟเฟ่ต์ มิโกะเริ่มรู้สึกโชคดีที่โคฮานะเพิ่งช่วยชีวิตเธอ ขอบคุณนะโคฮานะ ขอบคุณจริงๆ เข้าใจแล้วก็ดี ชายหนุ่มที่มีหน้าตาอ่อนโยนคนนี้กลับมีวิญญาณที่รังควานอยู่รอบๆ แต่ชายแก่ที่ดูน่ากลัว กลับมีภูตดีสองตัวคอยปกป้องอยู่ข้างๆ คนสองคนที่แตกต่างกันสุดขีดนี้ กลับมาหาเด็กสาวคนนี้ด้วยเหตุผลเดียวกัน เพราะเด็กสาวมิโกะและเพื่อนสนิทโคฮานะเก็บแมวตัวหนึ่งที่ถูกปีศาจรังควานได้ข้างถนน โคฮานะที่มองไม่เห็นปีศาจตั้งใจจะรับเลี้ยงมัน มิโกะที่อยู่ข้างๆรีบห้ามไว้ เธอไม่อยากให้เพื่อนสนิทของเธอถูกปีศาจรังควาน โชคดีที่ท้ายที่สุดโคฮานะรู้ว่าอพาร์ตเมนต์ของเธอไม่สามารถเลี้ยงแมวได้ เธอจึงต้องโพสต์ข้อมูลออนไลน์หวังว่าจะมีใครสักคนรับแมวไปเลี้ยง และทั้งสองคนก็อยู่ภายใต้การจับตามองของปีศาจ เราคอยผู้มีจิตใจ